สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับผม จัมโบ้ ในช่อง YouTubeโบ้นะครับ วันนี้เราก็ มาในหัวข้อ การขอผ่อนชำระค่าไฟฟ้านะครับ หลายๆท่านก็สอบถามผมเข้ามาทางหลังไมค์เนาะ ช่วงนี้นะครับ หลายๆบ้านหลายๆครอบครัว ก็มีภาระ ค่าใช้จ่ายนะครับต่างๆ ที่ จำเป็นเร่งด่วนนะครับ เช่นการศึกษา ของลูกๆหลานๆนะครับ เครื่องใช้ต่างๆที่จะซื้อเข้าบ้านเนาะ เศรษฐกิจแบบนี้เราก็บางอย่างถ้า สามารถผ่อนได้เนาะก็จะทำให้การเงินของเราสภาพคล่องมากขึ้น นะครับ ทางการไฟฟ้าก็มีโครงการดีๆนะครับ ก็คือ ถ้ามีการค้างค่าไฟฟ้า 1 เดือนขึ้นไปก็ ขอผ่อนชำระได้นะครับ กับการไฟฟ้า นะครับ หลักการก็คือ 1 เราก็ต้องเตรียมเอกสารนะครับ เอกสารที่จะมายื่นแก่การไฟฟ้าก็คือ บัตรประชาชน 2 ทะเบียนบ้าน 3 ก็คือบิลใบเสร็จ ค่าไฟฟ้านะครับ ที่เราจะ ขอผ่อนชำระ นะครับ ในกรณีนี้วันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงกรณีที่มายื่นเรื่องที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเท่านั้นนะครับ ส่วนกรณีที่จะมียื่นเรื่องผ่านแอป หรือว่า ผ่านระบบอื่นๆนะครับ ก็จะ นำเสนอในคลิปถัดไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ นำเอกสารนะครับ มาติดต่อกับ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ และทีนี้ ทางการไฟฟ้าเขาก็จะถามนะครับว่า เราสามารถผ่อนชำระ ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ในระยะเวลา 3 เดือน 6 เดือน คือเราต้องลงวันที่ให้ชัดเจนนะครับ ยอดผ่อนชำระไม่มีขั้นต่ำนะครับ อาจจะบางคนก็อาจจะหลักร้อย บางคนก็อาจจะหลักพัน นะครับ หรือบางกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะเป็นหลักหมื่น นะครับ ก็คือเบื้องต้นก็คือต้องเข้ามาคุยกับทางบัญชีของการไฟฟ้านะครับ แล้วเราก็มาลงรายละเอียดกันนะครับว่า เราจะผ่อนชำระให้แก่การไฟฟ้าได้วันที่เท่าไหร่ และประมาณกี่บาทนะครับ สรุปนะครับ การผ่อนชำระค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็คือ เราต้องเอาบิลเดือนที่ค้างจ่ายนะครับ พร้อมหลักฐานที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นเนาะ เข้ามาคุยรายละเอียดกับ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ไม่มียอดนะครับว่าเรา ต้องผ่อน มากน้อยแค่ไหนนะครับ เบื้องต้นคือต้องอยู่ที่ตกลงกับบัญชีของการไฟฟ้านะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบาย